ควันหลงจากการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์โลก สองพันสิบห้า ที่กรุงปักกิ่งของจีนนะคะ หลังจากยูเซน โบลต์เจ้าความเร็วชาวจาเมกาคว้าเหรียญทอง สองร้อย เมตรได้สำเร็จ หลังได้เหรียญทอง หนึ่งร้อย เมตรมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โดยหลังจากที่เขาวิ่งเข้าเส้นชัย สองร้อย เมตร โบลต์ก็ได้เดินไปขอบคุณผู้ชมรอบสนามนะคะ ตามธรรมเนียมค่ะ แต่ว่าก็ปรากฏว่าช่างภาพที่เคลื่อนที่ด้วยเซกเวย์จากทางด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็ เสียหลักล้มนะคะ แล้วล้อเนี่ยไปสะดุดรางเลื่อนด้านข้างค่ะทำให้ช่างภาพผู้โชคร้ายล้มลงแล้วก็กระเด็นมาชนโบลต์ด้วยนะคะ เต็มๆเลยแล้วก็หงายลงทั้งคู่เลยนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทั้งสองคนก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ โดยเฉพาะยูเซน โบลต์ที่ดูเหมือนจะได้รับบาดเจ็บที่บริเวณน่องของขาซ้ายนะคะ ขณะที่ช่างภาพชาวจีนก็ถูกกล้องหล่นใส่ศีรษะด้วยนะคะ โบลต์เองก็ให้สัมภาษณ์ติดตลกนะคะ บอกว่าความจริงแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยจัสตินแกตลินลมกรดชาวสหรัฐที่ทำได้ สอง เหรียญเงินทั้ง หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร เป็นรองเขาทั้งสองรายการในการแข่งขันครั้งนี้พยายามจะฆ่าเขานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนคว้าชัยชนะได้มากเกินไป แล้วก็หัวเราะนะคะ บอกว่าแค่ตลกตลกอย่าคิดมากนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้มองไปรอบๆค่ะ เพราะว่ากำลังสนใจแฟนๆอยู่นะคะมัวแต่โบกมือให้กับแฟนๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรมาพุ่งชนแต่ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะ
Backwards.